สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ วี อาร์ โซลเยอร์ รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ วันนี้อยู่กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ เริ่มต้นด้วยกรมการพลังงานทหารศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารนะคะ วันนี้ได้จัดพิธีวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบปีที่ 68 ด้านการพัฒนาพลังงานเพื่อความมั่นคงของประเทศ พลเอกวรเกียรติรัตนานนท์ปลัดกระทรวงกลาโหม ร่วมแสดงความยินดีในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากรมการพลังงานทหาร ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร ครบรอบปีที่ 68 ก่อนร่วมประชุมรับฟังการบรรยายสรุปภารกิจและหน้าที่ของกรมการพลังงานทหาร ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักของกระทรวงกลาโหมที่รับผิดชอบงานด้านปิโตรเลียมและพลังงานทดแทนมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2496 โดยได้ถือเอาวันที่ 7 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนาหน่วย ซึ่งมีการวางแผนดำเนินการควบคุม วิจัย พัฒนา ผลิต และให้บริการเกี่ยวกับน้ำมันเชื้อเพลิง หรือผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม รวมถึงพลังงานอื่นๆ ตามนโยบายของกระทรวงกลาโหม เพื่อการควบคุมและส่งเสริมกิจการด้านการผลิตผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม ตามที่ได้รับมอบหมาย รวมทั้งได้ดำเนินการศึกษาค้นคว้า และนำพลังงานทดแทนมาใช้ในกิจการของกองทัพเพื่อให้กองทัพได้มีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถพึ่งพาตนเองได้ในด้านพลังงาน อีกทั้งเป็นการตอบสนองแนวพระราชดำริในด้านพลังงานของชาติ กองทัพอากาศนะคะรับมอบโรงพยาบาลสนาม BDMS สนามกีฬากองทัพอากาศทูปเตมี จากบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน พลอากาศเอกนภาเดชทูปเตมีผู้บัญชาการทหารอากาศ เป็นประธานในพิธีรับมอบโรงพยาบาลสนาม BDMS สนามกีฬากองทัพอากาศทูปเตมี จากแพทย์หญิงปรมาภรณ์ประสาททองโอสถ ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน และคณะ เนื่องจากปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จำนวนผู้ติดเชื้อขณะนี้ลดลงอย่างต่อเนื่อง BDMS จึงได้ส่งมอบพื้นที่และโครงสร้างโรงพยาบาลสนาม BDMS ของกองทัพอากาศ พร้อมงานระบบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กองทัพอากาศดำเนินการจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศทูปเตมีสำหรับรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ต่อไป ทั้งนี้ตลอดระยะเวลาที่เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคม ถึง 10 กันยายนที่ผ่านมา มีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาทั้งสิ้น 230 ราย รักษาหาย 198 ราย ส่งต่อไปรับการรักษาณโรงพยาบาลภาครัฐและเอกชน ด้วยปัญหาของโรคอื่นๆ 32 ราย และไม่มีผู้เสียชีวิต อย่างไรก็ตามกองทัพอากาศจะให้บริการโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ แบบมุ่งเน้นบริการผู้ป่วยระดับสีเหลืองถึงแดง รวมถึงจะนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการปฏิบัติงาน เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ป่วยและทีมงานเป็นสำคัญ อีกทั้งยังให้ผู้ป่วยทุกรายได้รับการดูแลรักษาที่รวดเร็ว มีประสิทธิภาพและปลอดภัย ซึ่งมีขีดความสามารถในการรองรับผู้ป่วยได้ 100 เตียงค่ะ แม่ทัพภาคที่2นะคะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำพื้นที่ลุ่มน้ำชีที่บ้านขุยเชือกอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม พลโทสวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่2และผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่2พร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำที่เขื่อนมหาสารคามปัจจุบันมวลน้ำส่วนใหญ่ที่สะสมอยู่ในเขตตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นปริมาณน้ำได้ไหลเข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามซึ่งพื้นที่ได้รับผลกระทบส่วนใหญ่เป็นนาข้าวและพื้นที่ทางการเกษตรของประชาชนปัจจุบันได้รับผลกระทบแล้ว1อำเภอ2ตำบล3หมู่บ้านคือบ้านดอนจำปาหนองขนวนตำบลโพนงามและบ้านขุยเชือกตำบลหนองบัวอำเภอโกสุมพิสัย แม่ทัพภาคที่2ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทหารกองพันทหารสื่อสารที่5จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองกันทรวิชัยและเชียงยืนรวมถึงอำเภอโกสุมพิสัยทั้งการเคลื่อนย้ายประชาชนและการขนย้ายสิ่งของไปยังพื้นที่ปลอดภัย กองพลที่1รักษาพระองค์ค่ะร่วมกับสำนักงานเขตดุสิตลงพื้นที่มอบสิ่งของช่วยเหลือประชาชนในชุมชนวัดเทวราชกุญชรหลังได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำล้นตลิ่ง พลตรีวรยศเหลืองสุวรรณผู้บัญชาการกองพลที่1รักษาพระองค์และนายธานินเนียนหอมผู้อำนวยการเขตดุสิตลงพื้นที่ชุมชนวัดเทวราชกุญชรเขตดุสิตกรุงเทพมหานครมอบข้าวสารไข่ไก่ตลอดจนสิ่งของที่จำเป็นในการใช้ในชีวิตประจำวันให้กับประชาชน ในการนี้ยังมีศูนย์บริการสาธารณสุข 6 สโมสรวัฒนธรรมหญิงซึ่งรับผิดชอบดูแลเรื่องสุขภาพของคนในชุมชนเขตดุสิตรวมมอบสิ่งของเวชภัณฑ์และยาสามัญประจำบ้านให้กับคนในชุมชนวัดเทวราชกุญชรอีกด้วย ทั้งนี้ชุมชนวัดเทวราชกุญชรถือเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 รวมถึงยังได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำล้นตลิ่งจนน้ำเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนโดยเฉพาะในช่วงเวลาเย็นถึงกลางคืนซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขายหรือเป็นลูกจ้างของร้านอาหารริมน้ำในชุมชนและการที่มีภาวะน้ำล้นตลิ่งเข้ามาทำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวในชุมชนลดลงจากเดิมส่งผลให้รายได้ของคนในชุมชนหายไป
ก็ดีใจนะคะยินดีด้วยค่ะที่แบบว่าทหารแบบไม่ทิ้งประชาชนนะคะแล้วก็ให้ความห่วงใยกับชาวบ้านที่ในชุมชนวัดเทวราชมาตลอดนะคะแล้วก็ชาวบ้านก็รู้สึกปลาบปลื้มมากที่แบบ ทหารนะคะนำสิ่งของมามอบให้ในภาวะที่แบบโควิดหนึ่งแล้วพอหลังจากโควิดยังไม่ทันจะหายน้ำท่วมมาอีกอะค่ะนะคะชาวบ้านก็เหมือนกับแบบโดนทั้ง สองระลอก ใช่ไหมคะการทำมาค้าขายก็ไม่ค่อยจะได้ดีขึ้นค่ะ
กองทัพยังคงภารกิจปกป้องประชานะคะโดยเฉพาะให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติด้วยความห่วงใยจากกองทัพค่ะ พันเอกกฤติภูมิหอมหวนผู้บังคับการกรมทหารม้าที่ 6 ได้รับการร้องขอความช่วยเหลือให้เข้าช่วยเหลือประชาชนและทำการขนย้ายสัตว์เลี้ยงสุกรหลังได้รับผลกระทบจากลำน้ำชีล้นตลิ่งบริเวณตำบลบ้านต้นอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นจึงได้นำชุดบรรเทาสาธารณภัยจำนวน 2 ชุดรวม 28 นายพร้อมด้วยรถยนต์บรรทุกจำนวน 4 คันออกทำการช่วยเหลือขนย้ายประชาชนสัตว์เลี้ยงและสิ่งของที่จำเป็นโดยร่วมกับหน่วยงานทหารพัฒนาป้องกันภัยอาสาสมัครและกู้ภัยมูลนิธิออกจากพื้นที่ซึ่งได้รับผลกระทบลำน้ำชีล้นตลิ่งจนถึงปัจจุบันและยังคงดำรงปฏิบัติภารกิจเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายกลับคืนสู่สภาพปกติและประชาชนได้รับความปลอดภัย ทหารรบพิเศษจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาและกำลังพลจิตอาสาจากกรมรบพิเศษที่ 3 รักษาพระองค์กองพันรบพิเศษที่ 2 กรมรบพิเศษที่ 2 และจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพันทหารสื่อสารที่ 35 หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษได้เข้าช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ 4 ตำบลได้แก่ตำบลหนองทรายขาวตำบลพุคาตำบลเขาพระงามและที่ตำบลบ้านทรายอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี โดยจัดยานพาหนะเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางการขนย้ายอาหารน้ำดื่มและถุงยังชีพช่วยเหลือในการรับบริจาคสิ่งของและช่วยนำสิ่งของไปแจกจ่ายให้กับประชาชนตามบ้านพักอาศัยเพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วยร่วมกับประชาชนจิตอาสาในพื้นที่รับผิดชอบอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองดำเนินการกรอกกระสอบทรายเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับป้องกันอุทกภัยที่อาจก่อให้เกิดผลกระทบในพื้นที่โดยการนำไปวางสกัดกั้นเสริมบริเวณแนวริมแม่น้ำน้อยป้องกันน้ำท่วมและไหลเข้าไปยังพื้นที่ชุมชนและพื้นที่การเกษตรของประชาชนตำบลเบาะแร่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง จิตอาสาของกรมการทหารช่างเข้าสำรวจและให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องโดยจัดชุดสำรวจความเสียหายและความต้องการความช่วยเหลือร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่นำจิตอาสาเข้าตัดต้นไม้และกิ่งไม้ที่หักโค่นลงมาล้มทับกำแพงอุโบสถวัดเตาอิฐ และให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์น้ำท่วมขังในพื้นที่หมู่ที่ 9 และหมู่ที่ 10 ตำบลวังเย็นอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี ซึ่งจิตอาสาปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องและช่วยฟื้นฟูสถานที่ให้กลับมาเป็นปกติโดยเร็วด้วยทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส กองทัพบกยังคงเคียงข้างประชาชนในสถานการณ์โควิด -19 ประสานความช่วยเหลือทุกช่องทางนะคะผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกค่ะ เข้าสู่ 5 เดือนแล้วค่ะที่กองทัพบกได้เปิดศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากสถานการณ์โควิด -19 โดยให้ความช่วยเหลือครอบคลุมทุกด้านปัจจุบันมีประชาชนโทรเข้ามาที่ศูนย์เพื่อขอรับการช่วยเหลือแล้วรวมทั้งสิ้น 17,100 ครั้ง ศูนย์ได้ส่งต่อความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องทั้งภารกิจการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อที่ดำเนินการไปแล้ว 5,335 ครั้ง การส่งผู้ติดเชื้อโควิด -19 กลับภูมิลำเนา 1,519 ครั้ง ไปจนถึงภารกิจการประสานให้ผู้ติดเชื้อได้เข้ารับการรักษาทั้งสิ้น 5,493 ครั้ง นอกจากนี้ยังมีการช่วยเหลืออำนวยความสะดวกในการประกอบพิธีฌาปนกิจศพให้กับผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆรวมทั้งสิ้นขณะนี้ 878 ศพซึ่งได้มีการทำการฌาปนกิจศพที่ฌาปนสถานกองทัพบกค่ะได้แก่วัดสมนัสวิหารวัดอาวุธวิกสิตารามวัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรและวัดสุทธจินดาในจังหวัดนครราชสีมา ยังคงเน้นย้ำนะคะสำหรับหมายเลขโทรศัพท์ขอความประสงค์ท่านโทรเข้ามาได้เลยค่ะหมายเลข 022705685-9 020927766 จำนวน 30 คู่สาย 0889847605-10 0910100118-9 และ 0909809948-9 หรือติดต่อผ่านทางเพจ Facebook TV5 HD1 และทาง LINE ID ก็ได้ค่ะ @COVIDTV5HD1 ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ นอกจากนี้กองทัพบกยังคงสนับสนุนรัฐบาลในการให้บริการตรวจคัดกรองโควิด -19 แบบ One Stop Service โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆซึ่งได้มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองสโมสรทหารบกถนนวิภาวดีรังสิตให้ประชาชนเดินทางมาเข้ารับการตรวจคัดกรองเชิงรุกค้นหาการติดเชื้ออย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ได้ปรับเวลาการให้บริการนะคะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาและท่านที่จะเข้าใช้บริการต้องจองคิวล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน QQ และจะต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนมาติดต่อที่จุดลงทะเบียนเพื่อยืนยันตัวตนก่อนเข้ารับการตรวจ โดยแพทย์และพยาบาลรวมถึงเจ้าหน้าที่พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้กับท่านและทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถค่ะ หมดเวลาค่ะสำหรับรายการ วี อาร์ โซลเยอร์ ในวันนี้นะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ